กันเดี๋ยวเจ้าจะสอน
ตา
เดี๋ยวเจ้าจะสอนปกกำนันวันนี้จะสอนปกกำนันกำเตฟังท้าเตือนค่ะถ้าครูก่อนค่ะ
ฟังครูก่อนค่ะ
ฟังครูก่อนค่ะ
มา
แม่มดมาเพื่อ
ท้าหลังหูก่อนท้าหลัง
กำไว้ก่อนเนอร์ฟังกันเนอร์
นักเรียนรู้เร็วนะทาหลังหูก่อนนะนะ
เอาแม่เอาแม่มานั่งนี่นักเรียนนั่งนี่เอานักเรียนมานั่งตรงนี้ค่ะเดี๋ยวครูจะสอน
แม่ แม่แม่นั่งทางนี้
สุมาเตอร์นะเจ้า
สม
อันอันนี้คืออันนี้คือ อันนี้คือจุดติดจำเป็นต้องทา
จำเป็นต้องทา
เออบอกว่าจะป่วยเป็นโรคอย่างจุดนี้ต้องทา
ครับ
เจ้า แล้วหลังจากนั้นเจ็บตันใดก็ไปทาตันหันได้หมด เจ้า แต่ว่าอันนี้คือจุดสำคัญแม่ทานั่งข้างไหนมา
เออเรียกก่อนออกมาพอเปิดพื้นฐานก่อนสำคัญที่สุดนี่
จุดแรกคือหลังหูหน้าหูก่อน
เป็นอะไรก็แล้วแต่
เจ้า อันนี้อันนี้
เดิไม่ได้
อันนี้น้องจะบอกให้ห้ามถูอีเนอะเพราะมันเป็นนาโนนะถ้าถูอีปุ๊บมันจะซึมเข้ามือ มันจำตันได้อย่างเข้าแปะแปะแปะอีเจ้า แล้วก็เอามาทาหลังหู เจ้าหน้าหู เจ้า หลังหูหน้าหู
มันไปถั่วเลย
เจ้า มันจะไปทั่วมันไปโดยเส้นเลือด
ที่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 ให้ที่ให้ทาหน้าหูหลังหู เพราะว่ามันมีเส้นเลือด จุดประสงค์ของการทาคือต้องการให้เนื้อครีมที่เนื้อสารสกัดที่อยู่ข้างในเข้าไปที่เส้นเลือด
เราก็ต้องท้าตัดสิ
ข้างใน
เออ
พอพอมันซึมถึงเส้นเลือด
ทาอยู่ ทาอยู่ หลังจากเราทานี่แล้วก่อนป้อแล้วก็เส้นเลือดติดคอนี่เนอะเนี่ยเนอะตอมน้ำเหลืองนี่นะ
เป็นนักเรียน
ทาเถอะ
นักเรียน
หลังอาบน้ำถ้าหลังอาบน้ำแล้วมันจะมันจะมันจะไปมันจะทาได้หนักทาไปบุยเพราะว่าตัวเขาอาบน้ำแล้ว
เย็นได้กำลังเย็นได้
มันเย็นแต่เออ
เย็นไปถึงข้างในเลยค่ะ
เย็น
เจ้า
ด้วยความที่เป็นอนุภาคนาโนนะคะ 22 วินาทีมันซึมเข้าไปข้างในผิวเราเนี่ยประมาณสามนิ้ว
สาวๆนี่มาสายอะตองอาแตงก็เปิดผ้าหน้าแตงถึงสำอางเลยนะเจ้า
เออมันได้ใจเครื่องสำอางเลยเจ้าป้อป้อเดี๋ยวป้อจะรอนะอันแม่เตรียมตัวไว้เนอะเดี๋ยวป้อจะรอป้อจะมาแต่เจ้ารอมได้กะ
ลงได้ครับ
22 วินาทีเนื้อครีมจะซึมเข้าไปประมาณ 3 นิ้ว
ป้อสูดดมลึกๆป้อ
มันจะถึงเส้นเลือดถึงต่อมน้ำเหลืองถึงเซลล์ข้างใน
ซึมเลยเนาะ
ป้อป้อป้อเจ้าสุมาเตเนอะถ้ายังกับผมนี่นะให้ป้อคือมันอยู่แต่อี้เลยป้อบ่คือมันลาดแล้วนะป้อเอาใส่สเปรย์แล้วก็ฉีดเนอะมันจะบรรลน
สเปรย์
เอาเอาใส่กระป๋องกระป๋อง
ไปกับเลือด
ต้องขยี้
หลอดเลือด
ไม่ต้องขยี้
เอาใส่กระป๋องฉีดนะ
ไม่ต้องขยี้แปะแปะเอาแปะค่ะแล้วก็ให้ทาไปที่หน้าหูหลังหู
ฮะเอาตาเลยก็ซ้ำดี
แต่กี้นั่งไป
ตาเลยซ้ำดี
บ้านยายทองดีน่ะ
ลองลองดู
ลองพอเนาะเออ
บ้านยายทองดี
ยายน่ะเดิน
ยาย
ขึ้นขึ้น
สื่อคนเดียวตา
หนุ่มขึ้นนะทาใต้รังไข่ด้วย
อ่ะอันนี้เป็นเรื่องจริงพ่อมันเป็นเรื่องนี่นะผู้ชายอยู่ได้เพราะฮอร์โมนเพศชาย
วุบเลย
ถ้าฮอร์โมนเพศชายเนี่ยมันจะทำให้เราแข็งแรง
เราต้องไป
ทำให้เรา
เราต้องซื้อไปทาที่บ้านนะ
เออใช่
นะสุมาเตอร์
ทาตรงนี้ไม่ได้
ทาใต้รังไข่อ่ะ
อาบน้ำแล้วก็ตาแล้ว
ป้า
ดมเนี่ย
ป้อน้องได้อุบาทนะถ้า
ไข่มันจะแข็งแรง
ขาหนีบสองทางนี่เนอะแล้วถ้ามันเหลือแล้วลุ่มลุ่มมือของปาดปาดขึ้น
เออหมวยหาม
เจ้า
ห่อนห่อนนิด
ป้อแต่ก่อนจะท้าหัวท้าหัวให้ก่อนเนอะ
เย็นเย็น
ทางเหนือเอามือ
แล้วอีกหน่อย
ครับป้อ
ทางหนึ่งตุ้ม
ก่อนจะท้าหำก็ท้าหัวให้ก่อนเนอะแล้วก็ก่อยไปท้าหำนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮอโลตาอุดสาธิต
ก่อยแม่มา
ตาอุดจักตาสาม
แม่ก่อนนี่นะถ้าแม่ทาประจำ
เดือน
เดินแนวกด
สักติดหนึ่งนะแม่เฮ้ยแม่จะอันนั้นหมดเลยนี่นี่โอ้โห
ทาไปนี่รู้รู้เลย
เป็น ผังผืดหมดอะ
รู้แล้วมันจะเห็นผลเร็ว
แล้วถ้าสมมติว่า
นอนความมันเฮอตาไหล
ถ้าเนียนกับลุงได้ลุงนั้นหลั่นตาบอดไหนรับรองเลย
แต่มันมันจะเจ็บเจ้ามันเดี๋ยวดาวนี่ผูก
เออใจก่อยดีขึ้น
แม่แล้วก็ต่อไปถ้าแม่ทาบ่อยๆนะมันจะนิ่มลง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 
ก็มันเหลือเกินมันค่อยๆ
อยู่อยู่ที่ว่า
ซึมไป
เซลล์เขาเสื่อมมากน้อยแค่ไหน
เดี๋ยวเนาะ
หันผลปอกหันผล
เก๊ก
แต่แต่
สิ่งแรกนะปอที่จะหันผลชัดเจนก็คือรับเนอะ
ทาให้มันมันทามันทา
อัน เมื่อคืนนี่หนาเอาเอาดมก่อนรับก่อนนอน
หลับสบาย
เอาละ
กวนถึงหมอนี่เขา
อืม
ฝันอย่างยังจับได้
เออ
สนี
มันที่สิบห้าต้องซาก็ได้เพราะว่ามันจำฝันมันพูดแต่ที่เด็ก
ไม่มี
<laughs>